ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์แหล่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC
โค้งสุดท้ายอาจารย์แหล่
ครับผมโค้งสุดท้าย
ท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง
ครับผม
นี่เด็กเออ
เป็นยังไง ฝันเพิ่มปะ
ฝันเพิ่มมาฝันพี่น้องเต็มตีนเลย
หึ
ฝันเต็มตีนเลย
โอ
ขออนุญาตบาดคำได้พี่น้องได้วจาบสุภาพ
้
เนื่องจากมันเต็มตีนอีหลีพี่น้องได้เพราะฝันนะ
อืม
ขออนุญาตบาดคำหลายๆหลายคนหลายคนที่กำลังกินเข่าวอยู่ก็ดี เหยียบเข้าไปเต็มตีนเลยพี่น้อง
เหยียบอะไรครับ
อุจจาระ ได้ฝันเลยพี่น้อง
ฝัน ฝันว่าได้เหยียบอุจจาระ
แม่น เอาง่ายๆว่าจะเพิ่งมาหอดตรงนี้พี่น้องสิย้อนกลับไปความฝัน
อืม อืม
ความฝัน มื้อแรกเลยหลังจากหวยออกแอดเองน่ะฝันว่าจังซี่พี่น้อง ฝันว่า หลวงปู่เพิ่นอายเอิ้นคล้ายๆว่าเอิ้นคนไปนั่งจุ่มกันนะพี่น้องนั่งชุมนุมกัน หลายคนหลายคนก็สิผู้หนึงถอดเสื้อแน่ผู้หนึงใส่รูปประคำแน่แต่ว่าสำหรับแอดก็เป็นในส่วนหนึ่งในการนั่งฟังเพิ่นเว้า
อืม
เพิ่นก็เลยว่าจังซี่พี่น้อง FC เพิ่นว่าจังซี่ ให้แต่งขันไว้เด้อเพิ่นว่าจังซี่นะพี่น้องแต่งขันไว้ผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยผู้ใดไข้ ให้แต่งขันไว้ ปู่สิขึ้นมาซอย ในเวลา 7:30 จังซี่นะพี่น้องอันนี้ตองวัดเลยเด้
7:30
แม่น แนวทางที่ให้ไปตองวัดก็คือ730หลังจากนั้นมามันจะเป็นฝันสองขยักพี่น้องฝันสองขยักนั่นใดประมาณวันพระ หลังจากไปออกพระแรกของหลังหวยออก ฝันนี่สิพี่น้อง ฝันว่า ในความฝันน่ะ เบิ่งเขาสั่นไฮโลพี่น้อง บ่แม่นว่าเบิ่งแต่เจ้าของก็ได้แท่งไฮโลในความฝันน่ะ บัดนี้มีผู้ใหญ่เพิ่น ยื่นแปลนมาให้ ยื่นแปลนมาให้ว่าเจ้าบ่ใส่แปลนนี่เจ้าแท่งจังได๋เจ้าก็แท่งบ่ถึงดอกแล้วว่าซี่นะพี่น้อง
อืม
เรายื่นแปลนมาให้แอด ยื่นแปลนมาให้แอด แอดก็เลยว่าบอกเจ้ามือในไฮโลในความฝันน่ะว่าเปลี่ยนแปลนไหมเปลี่ยนแปลนไหมจังซี่นะพี่น้องเปลี่ยนแปลนใหม่ก็คือเราเอาก็เลยเอาแปลนในมือของแอดน่ะไปกางลง หลายคนหลายคนว่าแปลนนี่คืออหยัง คล้ายๆว่าถ้าเป็นภาษาไทย ถ้าภาษากลาง มันจะมี1 ถึง 6เอาไว้เสี่ยงดวงพี่น้อง FC เนาะ
อืม ในความฝันนะครับ
ในความฝันเด้เอาไว้เสี่ยงดวงแล้ววันนี้
ครับ
พอเจ้ามือเขย่ายามได้พี่น้อง ออกแต่ตัวเดียว เจ้ามือเขย่ายามได้ออกแต่ตัวเดียวออกแต่6 3เอี่ยว ออกแต่63เดียว
ครับ
อันนี้ฝันขยักที่สอง
อืม
แนวทางสองฝันวันนี้พี่น้อง พ่อเนี่ยเราเลยว่า เราเห็นปรากฏในความฝันเห็นเราไปยืนอยู่หลังเจ้ามือ
อืม
ในความฝันได้พี่น้องเจ้ามือแบบนี้เราบอกว่าออกตัวเก่าออกตัวเก่าเราว่าเสียนะพี่น้อง
อืม
ในเมื่อเราว่าออกตัวเก่าปั๊บแอดเองก็เลยแง้มเบิ่งพี่น้อง แง้มเบิ่งฝากระติบ ในความฝันเด้ นอนคอลอยอยู่พี่น้อง63เอี่ยว อันนี้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อแนวทางที่ให้ไปก็คือ307และ631มันใกล้ๆเคียงกันไหมพี่น้องมันจะเปลี่ยนแต่ตัวหน้าความฝันนั่น63เอี่ยวนี่เป็นได้ทั้ง31และ30 630และ631มันก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนะความฝันหลังจากนั้นมาพี่น้องบ่ฝันมิดจริงๆจนมาหอดมือขึ้นว่านนี่ ฝันว่าจะไหนพี่น้องฮู้ปะ ฝันว่า ย่างไปในบ้านคนหลังหนึ่ง <coughs> คล้ายๆว่าจะย่างเขาไปหาคน ต้องหาคนผู้นี้ให้พ้อในความฝันเลยพี่น้อง
อืม
แต่ว่าย่างเข้าไปนั่นโทษที่ทั้งท่านใดจะกินเขาอยู่พี่น้องเหยียบเข้าไปเต็มตีนเลยในความฝัน
อ๋อ
เหยียบอุจจาระ
ครับโอ้
เข้าไปเต็มตีนเลยพี่น้องบัดนี้มันเกิดความรู้สึกฮอดในเจ้าของฝันด้วยเนี่ยพี่น้องนั่นเป็นแยงๆตีน
เหมือนเราฝันว่าเยี่ยวแล้วก็เยี่ยวอย่างเงี้ยครับ
ไม่เหมือนเราเหยียบจริงๆเลย
อ๋อเหมือนอยู่ในเรื่องจริงเลย
มันนี่กางเกงผมกางเกงสีดำนั่นนี่แหละพี่น้องแล้วความฝันเห็นนอนกางเกงดำเจ้าของมันอยากเปลี่ยนทาง
อืม เปื้อนขี้ อืม
เต็มตีนเลยพี่น้อง
โอ้แสดงว่าเลขเข้าแล้วเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
ครับเพราะว่าบ่ได้ฝันนอกจากนั้นก็บ่ฝันมาหลังจากที่ปล่อยแนวทางไปแล้วก็บ่เห็นว่าเพิ่นมาย้ำเพิ่นมาหยังต่างๆพี่น้องมีฝันขึ้นนี่แหละขึ้นนี่แหละว่าไปนำหาคน
อืม
คนผู้นี้ต้องนำหาให้พ้อ เป็นหยังคือต้องนำหาให้พ้อนำเข้าไปเปิดประตูเข้าไปตอนนั้นเหยียบเข้าไปเจ็บตีนเลยพี่น้อง บัดนี้สะดุ้งตื่น
เหยียบขี้เต็มๆเลยโอ
แม่น ไป้ตลาดพี่น้อง นอนมันแม่นมันจำแม่นคักหลาย ไปตลาดยังย่างไปซื้อของนี่ตรงแนมเมื่อก่อนนะพี่น้องย่านเจ้าของเป็นในความฝัน
อืม
คือภาวะปานนั้นเลยพี่น้อง
ครับ
แนวทางของแอดวันนี้ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อย้ำเป็นเพียงแค่แนวทาง
เป็นความฝันเป็นเลขความ
แม่นครับ
นั่นเด้
ฝัน
เป็นความฝันเด้อ
อาจารย์แหล่ เอาบ่เลขอันที่อาจารย์แหล่ไป หลงเขียนอยู่บ้านเบิกทรัพย์น่ะ
17เนี่ย
เออเป็นจังไดคือได้เขียน17
17เนี่ยพี่น้อง17เนี่ยมือพาไป
อืม
มื้อนั้นเพิ่นมี อิหยังก็ งาน บวงสรวงบ่หรือหยังเฮาเฮ็ดพิธีหยัง
งานไหว้ปู่ย่า
ไหว้ปู่ย่า
อืม
ได้
บัดนี้ได้เว้าความฝัน เรื่อง730นี่แหละ
อืม
แต่ว่ามือเผอิญไปรูดไปใส่14โดยที่ว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิเขียน17เลยพี่น้อง
อืม
แต่ว่ามือหน้าพาไป
ครับผม
แนวทางวันนั้นเอาง่ายๆว่าพี่น้อง FC โดยทุกท่านก็คือ730 31 30และ17พี่น้องไปพิจารณาเอาย้ำเป็นเพียงแค่แนวทาง
แล้ว630ก็ยังเอาเหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิมครับแต่ว่าตัวนี้แหละพี่น้องทิมบ่ได้เลย
630นี่แหละครับอืม
แม่นครับ
ครับ
630เนี่ยพี่น้องไปตัดเลนเอาเป็น0ก็ได้เป็น1ก็ได้
เป็น
63เดียว
เป็นแนวทางเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
แม่นครับ
มีเน้นบ่ค่ะอาจารย์
เน้นเลยก็คือ36และ31
36แล้วก็31
31นี่มาแต่ไสค่ะ
นั่นแหละ63เอียวนั่นแหละ
เนาะโชว์ตัวเลขหนะครับอาจารย์แหล่ครับ
พี่น้อง FC
อ่ะทีไล่ไปทีละอันไปเลยครับ
หลายผู้หลายคนว่าเปิดหาจนมือกินหมดแล้วว่าซั่นบ่เห็นจะลงคลิปเนื่องจากบ่ได้ฝันพี่น้องก็เลยบ่ลงให้มาย้ำใส่โค้งสุดท้ายย่อใส่หม่องเดียวเลยครับพี่น้อง
อืม
FC ทุกท่านเนาะ
อืม
เอาไล่ไปกับพี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ไล่ไปจากกล้องพี่
ไล่ไปมันหลายกล้องนะครับผม
หลายๆกล้องพี่น้อง FC ใจเย็นๆเด้อ รูปแบบแนวทางย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ
แม่นเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางครับ
ครับเป็นความฝันนะครับของอาจารย์แหล่นะครับผม
ครับ ในภาษานี่ อยากออกข้างแม่นจังหน่อยได้อพี่น้อง
อ่า
ว่ามันขี่แขวเด้
<laughs> เอา คือเน้นพิเศษคือ630เหรอครับอาจารย์แหล่
เน้นพิเศษคือ63และ61ตัวนี้ 3 ตัวก็คือ630ไปตัดเลนเอา
63 แล้ว 61 อืมครับผม
นี่ครับแนวทางทุกตัว
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาย้ำโค้งสุดท้ายนะครับผมของอาจารย์แหล่นะครับ
แม่นครับ มาโชคให้มัน
ครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
ครับ รุ่นงวดที่3กันมีหนังว่ามันสิแตกบ่แตกมืออื่นรู้เรื่อง
ครับ คือปู่จะให้กี่งวดครับ
10 งวด
10งวดนะครับ
10 งวดแต่ว่าบ่เป็นว่าเขาลวดเดียวได้พี่น้องตรงนี้สะดุดบ้าง
ก็ต้อง <laughs> อ่า
ย่ามเข่าก็ดีได้พี่น้องย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อย่ามบ่เข่าบ่อย่ามาด่ากันเด้
<laughs> ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แหล่ครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม
ครับพี่น้อง ครับพี่น้องคร
ครับขอบคุณครั
บั
บขอบคุณครับผม
ให้โชคให้หมานครับพี่น้องครับ
ทางของอาจารย์แหล่นะครับ FC ครับผมย้ำโค้งสุดท้ายนะครับผมฝันว่าได้เหยียบอุจจาระนะครับผมครับตัวเลขก็ที่เน้นนะครับผมฝันว่า ได้เขย่า <laughs> ได้เป็นลุ้นนะครับเอายังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นความฝันนะครับ FC ครับผมอันนี้เน้นนะครับเป็นความฝันของอาจารย์แหล่นะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ